ว่า <coughs> ไปขอมาก็บ่ได้ไปไสก็มันก็เมื่อคืนนี่ไปก็บ่ได้แหม
ไปจะได้ก็ค่ะ ไปกับ
เมื่อคืนไปมันก็นอนบ่ได้มันยุงหลาย
อืม
ถ้าสิไปคือว่างสุเจ้าเว้าลานต้มนี่ มันต้องไปเฮ็ดแบบนี้เอานี่แบบครูบาเฮ็ดอยู่วัด
แม่นอยู่ค่ะ
ภูมิแบบนั้นต้องเฮ็ดแบบนี้เอาไหม
อืม
ถ้าเฮ็ดแบบนี้มีโอกาส
ครู่บ่าวให้ไปเอาจากเธอได้เนาะค่ะร้านตรง
โอ้ยฮอดบ่จักอยู่ไส <laughs>
อืม
ถ้าไปเฮ็ดแบบนี้นะมีโอกาสร้อยเลยไหมได้ไหม
ไปเบิ่งบ่ค่ะ
ถามผู้เขาพาไปไปแล้วโซเฟอร์รถ
ถามผู้พาโซเฟอร์พาไปก็จังสิได้ไปได้เนาะค่ะเนาะ
นี่
โซเฟอร์พาไปก็จังได้ไปพระเจ้าเคยเอาหมองนั่นแต่หนูไปทายพอกิจพระเจ้าไปทายหนูไปงวดแรกเลขกับเขาเลยได้ตอนนั้น
เออ
ไปเห็นอยู่จอมปลวกนี่จอมปลวกที่แรกหน่อยก็หนีเดี๋ยวนี้โอ้ยใหญ่ว่าสันเอาง่ายๆซะเข้าเจ้าได้อยู่หันนั้นโอ้ย
มันโชคไปมันมันเลยเนี่ยมัน
เขาได้เป็น
คนคนดวงดีมันก็ได้
มาเจ๊ปากกามาบัดนี้
เขาได้ร่วมกันเป็นสิบยี่สิบล้านคนได้พ่อ
อืม
เขาถืออีหลี
ถ้าไปเฮ็ดแบบครูบาพาเฮ็ดเอาอยู่นี่
ไม่ได้กระเป๋า
คน
มีโอกาสร้อยเลยล่ะ
คนดวงดีนี่ให้จังไดก็ได้
อ๋อนี่อยู่ในกระเป๋าไปเอา เดี๋ยวเพิ่งก็
คนดวงดีขายขี่ก็รวย
ครับ
คนดวงช่วยขายกล้วยก็ยังมัด
บ่มีบุญธรรมอยู่พุ่นล่ะ ค่ะ แล้วก็
ที่ดวงเนาะครับเนาะ
ครับ
แบบแบบว่าเพิ่นบ่ให้ดนแล้วเด้ แต่ว่าบ่แน่ได้อาจจะให้ครูบาก็เป็นได้เฮาก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ
แม่นมันมันแล้วแต่เพิ่นสืกสตากับผู้ใดเด้
ค่ะแล้วแต่เพิ่นสิโปรดสิผายผู้ใดแล้วว่าว่าให้
ไปไกลบ่อันเว้า
ห่างจากบ้านเจ๊ตังสามสิบโลค่ะ
โอ้จากนี้ไปเด้บัดนี้
จากนี้ไปก็สามสิบกับบ่ฮอด
คือ คืออำเภอใดวะ
ก็สิบ่อำเภอใหม่บ่ว่า
นี่นะสมเด็จนี่เลยจากสมเด็จไปไกลๆนี่
ไป
ไปทางตัดสินพุ่น
ขี่ ขี่ไปฮอดนี่สมเด็จแล้วก็แวกขวาไปจักหน่อยก็ขับรถไปประมาณสิบห้านาที
แวกขวาไปทางไหน
ไปทางพี่ก็ได้ไปทางกาฬสินธุ์ก็ได้ ไปทางกาฬสินธุ์ก็ฮอดก่อนฮอดสวนป่าเลี้ยวขวา
โอ
คันบ่ไป
้เข้าไปในบ้านหน้าสวนป้านะบ่
เอาง่ายๆรู้จักผู้ปอบ่ครูบา
โอ้ยผู้ผู้ปอก็ฮู้จักอยู่แล้วจะมันอยู่ไสเนาะฮู้จักชื่อมันอยู่
เอานี่นะแบบว่ามันอัน มันมันเกโอ้ยจักสิว่าจะได้ใกล้สมเด็จว่าสิปะบ่ได้ห่างจากสมเด็จเด้ขับรถไปนะประมาณ จากสมเด็จนั่นสิบสิบห้านาทีบ่เกินยี่สิบฮอดอยู่มันบ่ได้ไกลอย่างนี้เพราะว่าไปประจำเที่ยวประจำเส้นนั่น
มันต้องไปเฮ็ดเอาแบบครูบาเอาไปเฮ็ดไง
ก็เจ้าก็ไปเฮ็ดเอาแล้วค่ะ
หนึ่งไปเฮ็ดแบบนั้นเขาสิขอนำหยังขอนำเทวดาเขาขอนำภูมิ
ค่ะ
เขาก็เลี้ยงของ บ่ต้องมีดอกอัน เขาห้องหยังวะอันกระทงขันบ่บอกเบนขอเลขบ่ต้องไปใช้อันนั้น
อ๋อ บ่ต้องเอาคันบักเบง
แม่นอันนั้นมัน
บ่ต้องเอา
ร่างพวกร่างทรงก็เจ้าจะเป็น
แต่งแต่ขันหาขันแปดสิบ่ค่ะ
แม่นเขาขอน้ำสัมภเวสีเนาะ
บ่น้ำผีน้ำพายเนาะ
แม่น
เฮาก็คือไปก็ขอเอาเลยแมันบ่ค่ะ
แม่นก็เพศจังซี่ล่ะก็แต่งคือครูบาแต่งนี่ล่ะ
ค่ะ
บ่ตามที่เฮามีอะแหมว่าง่าย
ค่ะ
เฮาก็เฮ็ดเอา ไปไปหมดล่ะครูบาคะแนนถือ
อืมคือว่า
นี่ครูบาไปเอามานี่ครูบาโอ้ย
ค่ะ
มั่นใจแล้วครูบา
มั่นใจแมันบ่ค่ะ
อยู่นี่เพิ่นบ่เคยตัวหรอวะแต่เขา
อืม
แต่ว่าเอาอยู่อันนี้สองสองศูนย์มันกูบา
แม่น
สองสองศูนย์นะครับ
แต่คนก็บ่นะเพิ่นลอตเตอรี่บ่ปานใดดอก220เขาไปซื้อ เขาบ่ค่อยนะเขา20เขาบ่ค่อยนะเพิ่นเลยเขาเน้น5005เพิ่นเพราะว่าเลขครูบาไปเอา
ครับ
ลอตเตอรี่5005มีขายบ่
ครูบาไปนอนเลยแมันบ่ครับ
บ่นอนแล้วบ้านนี้บ้านนี้บ่เคยไปนอนจักเทื่อ
อ๋อไปขอเพิ่นเลย ครับ ไปหอดเพิ่นมาบอกบ่ครับ
มีกลไกเอาอยู่หั่นล่ะ
บอกครับในสองตัวนี่แม่นบ่
ได้ตัวนี้ไปยามใดก็ได้ตัวนี้ล่ะ
ห้าศูนย์
เพิ่นก็ให้แต่เลข
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
สองตัวก็แม่นลอตเตอรี่ขายเมื่อน่ะครูบาก็หาซื้อแหล้วมันบ่ทันขายเด้ซะ
ครับ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่บ่ค่ะ
ครับ ลอตเตอรี่ยังบ่ออกเนาะครับเนาะ
แม่น โอ้ยยังบ่ออกเนาะแต่วันที่สอง
โอ้ยวันที่สองเนาะ
ตั้งแต่วันที่สอง
กูบ่าเอาตั้งแต่ตองงวดเลยพี่น้อง
ผ่านไปหน้าเฮือนสุเจ้านะบ่เห็นสุเจ้า เห็นอยู่น่ะบ่ได้ฮ้อง
บ่ได้โทรหาเนาะค่ะ แต่ว่ารถจอดอยู่บ่ค่ะ
ครูบาก็เลย อยู่หั่นแหล้วครูบาก็เลยไปเลย
เอาคือบ่แวนะคะ
จะว่าไปเมื่อคืนนี่
คือบ่แวนะ
ปกติ มันสิบ่จื้นบ่หยังนะว่าคิดว่าพระเพิ่นอยู่อยู่เพิ่นเคยอยู่
ค่ะ
มันก็เจ้าให้เลขมาแล้วเขาบ่ให้นอนบ่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าบ่แม่นบ่องเดียวกันในคนละบ่องคิดว่าสิไปนอนแจ้งแล้วสิออกมาซื้อลอตเตอรี่เลยมาเลยเด้อเมื่อคืนนี้นะโอ้ย
ครับ ว่าขึ้นทำแกบครับ
นะ
ว่าขึ้นทำแกบต่อ
อุ้ยไปคนละเส้นเนาะ
อืม
คนละสิบทาง
มันได้เท่านี้ครูบาก็เลย
เป็นให้ตอนนี้บ่จักครูบา
บ่ไปไปขอเพิ่นก็ให้เพิ่นก็ให้แต่สองตัวไหมแต่ก่อน
ครับ
ก็ให้ก็มีแต่ออกล่างไหม
ไปขอย่ำใดได้สองตัว
ออกแต่เลขท้ายลอตเตอรี่สองตัวน่ะ
โอ้
บ่ขึ้นบนดอกไปเข้าก็ได้
อันห้าศูนย์นี่บ่ครูบา
แม่น
ไปเท่าใดได้ตารางบ่ค่ะ
อ๋อ
แม่น
โอ้ แสดงว่าเพิ่นสิให้ตาราง
ปีนี้เขาก็ไปเทื่อเดียวนี่เขาก็ไป
ค่ะ
ไปเยี่ยมเพิ่น หรือว่าเว้ากันนี่ห่วยไปทางไหนเนาะหาว่างไปอยู่เด้
ครับ
จะไปเอาไซนอวติค่ะ
หาว่างไปอยู่นี่
เป็นการยืนยันตัวเลขเนาะ
ครับ
ไปว่างสุเจ้าเว้านี่ เอาไปเฮ็ดกับครูบาเฮ็ดนี่มันก็ได้แล้วเด้
ค่ะครูบาพันได้เคยไปเอาจากเทือเนาะ
บ่ได้
อากาศก็จะแม่นห่อนพี่น้อง
แต่ครูบามั่นใจห้าศูนย์เนาะครับเนาะ
เอามันได้เท่านี้เนาะเฮ็ดแนวใด
ครับ สองสองศูนย์อาจจะเป็นสามตัวบนก็ได้ แต่ว่า
ออกยากเด้
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าครูบามั่นใจลางแมันบ่
สอง เอ้ยไปเอายามใดเพิ่นก็ให้แต่สองตัวเพิ่นก็
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อโลดไหม
ครับ
ค่ะ
แต่เก้าก็ได้
แต่ก่อนซื้อนี่
แต่เก้านี่ครูบาไปขอปุ๊บครูบาสิเลยเขาไปซื้ออยู่สมเด็จเลย
ครับ
ได้มาเท่าใด
ไปขอปุ๊บ ไป ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ปั๊บแม่นบ่ค่ะ
ก็เลยเขาไปสมเด็จก็ออกมาแล้วว่าไหมปีกายนี่ก็ไปสองเทื่อก็ได้สองเทื่ออยู่
ค่ะ
ปีนี้เขาก็ไปเที่ยวเลย
ไปครั้งแรกเลย
นี่ก็บ่ได้บ่ได้ไปคนหลายซ้ำ
ไปจะคนครับครูบา
ไปสองสองคนหนึ่ง
โอ้หนักหนัก
ไปสองคนบ่ เอาเป็นแนวทางของครูบานะครับ จะมี ขอจากภูมิวัดวัดเฮ้านี่ได้สองสองศูนย์ไปนอกสถานที่ได้หาศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
สวัสดี FC อีกครั้งนะคะท่านผู้ชม
มันมันใกล้บ้านคนอยู่บ่เจ๊ตังว่างแต่ว่า
บอค่ะบ่ได้ใกล้ มันจะคือวัดป่านี่ไหม มันเป็นทางไอ้เดี๋ยว
เป็นวัดล่างครับครูบาห่างจากตัวบ้านไปประมาณสักกิโลกว่า
มันเป็นทาง มันเป็นทางสามแพร่งได้ครูบา
มันทางสามแพร่งมันสี่แยก
นั่นล่ะแห่งขอดี
สามหรือสี่เนาะ
ก็เออละ
มันมันสี่
วัดตกแตกมันเทสี่แยกพากลาง มันไม่
อ่า
ฝั่งฝั่งหนึ่งก็วัดฝั่งหนึ่งก็วัดฝั่งหนึ่งก็วัดใช่ไหมครับ
อ่าฟังฟังพุ่นนี่เป็นอัน
ถนนไปพาไปพาเป็นสี่แยก
แต่วัดอื่นมีพายุแม่นบ่
มันมันบ่มีไผอยู่มันห่างหมดเป็นเป็นวัดล่างไหมคะมัน
มันมันห่างกันครับ
แล้วหาเพิ่นให้หกตัวก็เป็นได้เนาะ
ล่าง
ครับ
มันล่างแต่ฟังพี่นี่
รางวัลที่หนึ่งเฮ็ดให้ได้จ้ะ
เขาอันร่างกลมอยู่บอกว่า
ฟังล้านตมนี่เป็นเป็นฟังผี
ครับอยู่ลานตมเป็นวัดล่าง
เป็นวัดห้าง
ฟังพุ่นเป็นฟังพระ
ครับ
มันถนนตัดพาแต่ว่าอันนั้นเป็นวัดล่างเลย
ก็มี ก็มีพระประธานมีฤาษีมีหยังก็มีรูปปั้นหยังหลายอย่างอยู่ครับ
เห็นเธออยู่ในคลิป
ครับ
ค่ะบ่ไกลดอกพ่อ
อันที่มองผมไปเอาแบบนี้แค่มีองค์พระน้อยๆใช่ไหมเพิ่นก็เฮ็ดเป็นศาลาไว้
หาเพิ่นให้ราง
กับพวกเขาเจ้าถูกเรียกกันนะ
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สอง
ครับ
บ่แน่นอนเลยเนาะแต่อยู่ว่างครูบาไปขอนี่เพิ่นบ่เคยให้เลขสามตัวเพิ่นให้
อืมก็ไหนได้แค่สองตัว
อืมก็ไปแต่เก้าก็มีแต่มาก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยก็ไปซื้อลอตเตอรี่ก็ถือรถได้หรอ
เฮ้ยตุ๊กแกมา
ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อสองสองศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็ศูนย์ห้านะคะ
เพิ่นให้มาให้โชคแล้วนี่ตุ๊กแกมาพอดี
ครูบาว่าตัวนี้ไปหาซื้อไว้นะคะท่านพี่น้องอ้อไปได้เข้ามาแคปหน้าจอไปเด้อ
หาลองห้องก่อนนะห้องจักเทื่อ